ก็เดินทางมาถึงที่ ริมชายหาดหัวหินครับวันนี้กะว่าจะลงไปที่ หาดหัวหินนะครับ ก็ ลงไปหาหอยเจดีครับเลยขับรถลงไปที่จุดนู้นเลยครับ เอฟ ซี เดี๋ยวไปเจอกันที่ริมชายหาดนะครับโอเคเดี๋ยวมาก็จำชมกันนะครับก็ตอนนี้เดินทางขับรถมาที่ริมในชายหาดนะครับในท้องทะเล จะลงมาหาหอย หาหอยลักไก่ครับ เอฟ ซี จะพาท่านท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศในท้องทะเล วันปีใหม่ครับวันปีใหม่ให้ เอฟ ซี ได้ชมวันปีใหม่บางคนก็ไม่รู้จะไปไหนครับ มาดูธรรมชาตินะครับมาดูธรรมชาติมาดูคลิป อ่าวันนี้กะว่าจะมาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมกันนะครับ ลงทะเล หาหอยลักไก่ ก่อนวันปีใหม่นะครับ เอฟ ซี สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่ชายหาดหัวหินนะครับ ก็ก่อนจะปีใหม่ครับ เอฟ ซี จะมาลงหาหอยลักไก่นะครับ ก็วันนี้ตั้งใจจะมาทำคลิป ให้ เอฟ ซี ได้ชม พร้อมๆกันนะครับว่าหาหอยลักไก่ วิถีชีวิตชุมชนชาวบ้านคนทะเลเขาจะอยู่กันยังไงนะครับ หลังจากเรากรีดยางเสร็จตอนเช้าๆครับก็ค่ำๆวันนี้น้ำ ประมาณสักสองค่ำนะครับท่านผู้ชมน้ำก็ลงมาเยอะนะครับเนี่ยผมมาจากนู่นขับรถมานะครับท่านผู้ชมนี่รถจอดอยู่ ที่กลางอ่าวเลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาชมบรรยากาศในท้องทะเลว่าวันนี้จะได้อะไรกลับติดไม้ติดมือไปบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวไปชมกันเลยไป นี่ครับ อ่าเจอแล้วนะครับนี่หอยเจดีนะครับ เอฟ ซี หอยเจดีเจอแล้วหนึ่งตัวโอ้นี่ครับมันอยู่ร่องน้ำเลยนะครับท่านผู้ชม ตะกี้ผ่านไปมองไม่เห็นนะครับ มันจะอยู่ร่องตอนนี้น้ำลงครับ เอฟ ซี น้ำกำลังลงนะครับ ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับอืม จะมาแล้วครับได้กินหอยแล้วครับ เฮ้ยนี่อีกตัวไหม ไม่ใช่ อันนี้มันไม่ใช่นะครับมันจะ ตายแล้วนะครับ ตายแล้วก็ พวก หอย อีกชนิดนึงครับเข้ามาอาศัยอยู่ในหอยเจดีนะครับมันเป็นอุมังครับก็เรียก โอเคเราทิ้งนะครับเราไม่เอานะครับขับรถลงมาจอดอยู่จุดนู้นนะครับ ได้หอยหนึ่งตัวเลยครับ ก็มาหาที่เดิมนะครับที่เดิมที่เคยเจอหอยวันก่อนนะครับแต่วันนี้ ไม่รู้จะมีบ้างไหมนะครับเดี๋ยวมาคอยลุ้นกันนะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอีกไม่กี่วันนะครับก็จะเป็น วันปีใหม่นะครับจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ประมาณวันสองวันนะครับ เอฟ ซี แต่วันนี้มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชม เผื่อได้ ชม วิถีชีวิตชาวเล หาหอยหาปลาครับ นู่นครับนู่นเขาลงมาหาหอยกัน วางกัดกันอยู่นะครับ เอฟ ซี นู่นวางกัดกันอยู่นะครับ น้ำปริมๆนะครับกรอบน้ำนะครับ อ่าใช่ใช่เนี่ยครับเจอแล้วเจอแล้ว นี่ครับ นี่ตัวที่สองนะครับ เอฟ ซี โอ้โหตัวที่สองแล้ว อ่าได้กินหอยแล้วครับสองตัวเลยครับ สองตัวแล้วใช่ป่ะไม่รู้เนี่ย อ่าใช่ใช่ครับ นี่หอยเจดีมันจะลอยอยู่อย่างนี้ครับ ลายลายอยู่ครับ ยิ่งอากาศร่มๆมันจะขึ้นนะครับถ้าเกิดอากาศร้อนๆนะครับหอยพวกนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับ เอฟ ซี ใช่ป่ะไม่รู้พุทธธรรม อ่าใช่ใช่ใช่เจอแล้วนะครับ เจออีกแล้ว อืมตัวที่สี่เลยครับ ตัวที่สี่นะครับ เอฟ ซี ชมได้ชมบรรยากาศในท้องทะเลนะครับ จุดนู้นเป็นหัวแหลมไทรนะครับหัวแหลมไทร แล้วก็กระบี่นะครับกระบี่ จุดนู้นเป็นเกาะลันตาครับนะครับชาวบ้านเขาจะวนมาวางไส้ครับวางไส้ปลาหมึกครับ เอฟ ซี หลัก ก็จะปักหลักไว้นะครับ โอ้ไม่ใช่ ก็ตอนนี้เดินมาเกือบสุด ชายหาดไม่สุดหรอกครับแต่ว่า จะเดินกลับไปที่ย้อนกลับไปที่จอดรถเองครับ เอฟ ซี ได้ประมาณ ห้าตัวนะครับเดี๋ยวมาคอยลุ้นคอยชมกันเองครับว่าวันนี้จะมาไม่มานะครับมาหาหอยลักไก่ ต้อนรับปีใหม่เลยนะครับ เอฟ ซี วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ว่างๆลงทะเลมาลงทะเล เผื่อ เอฟ ซี ไม่รู้จะทำอะไรก็ได้ชมคลิป ชมคลิปบรรยากาศนะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศแบบชิลๆเลยครับทะเล มาเที่ยวได้นะครับทะเล บ่อหินอำเภอสิเกาจังหวัดตรังนะครับโอเคชาวบ้านก็จะมาวางกันนะครับจะมาวางกันกันอยู่นะครับ เอฟ ซี นั่น ครับมาเจอเลยครับมันคลานอยู่นะครับนี่นะครับเจอแล้วเจออีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เริ่มจะขึ้นนะครับ เริ่มจะขึ้นนะ เดี๋ยวจะเดินหาแถวนี้ก่อนดีกว่า แดดร่มลมตกเลยครับ พอแดดร่มหอยก็จะขึ้น ขึ้นบนบนผิวผิวดินนะครับ กับก่อนจะปีใหม่แล้วครับ ผมในนาม ช่อง อำนาจ Channel นะครับขอขอบคุณ ทุกทุกท่านนะครับที่คอยติดตามคลิป มาตลอดนะครับไม่เคยทิ้งกันนะครับ ปีใหม่นี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสมหวัง ทุกๆคนนะครับเดินทาง ไปไหนมาไหนก็ขอให้ ปลอดภัย ตลอดเส้นทางนะครับ เอฟ ซี ก็ อย่าขับเร็วนะครับรถอย่าขับเร็ว ก็ไปพักผ่อนกลับไปเที่ยวเยี่ยมพ่อแม่ ไปเที่ยวต่างจังหวัดก็เดินทาง โดยสวัสดิภาพ กลับไปทำงานอย่างปลอดภัยนะครับ เอฟ ซี ก็วันนี้มาชมคลิป ยาวๆเลยนะครับคลิปอาหอย เจดีที่หาดหัวหินนะครับก็ว่างๆว่างๆก่อนจะปีใหม่ผมก็ ลงมาหาหอยเอาไปตำจิ้มนะครับตอนนี้ก็ได้ประมาณสัก ห้าหกตัวเลยครับ เอฟ ซี มาชมกันต่อนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ เอฟ ซี โอเคเดี๋ยวมาชมกันต่อ ไป โอ้ใช่นอนอยู่นะครับ อืม อืม หาเรื่อยๆนะครับหาเรื่อยๆเดินหาเรื่อยๆบางทีมันจะนอนลายอยู่ครับมองลาย มองเห็นลายนิดๆนะครับ ลาย อืม สาหร่าย ใช่ไหม สาหร่ายทะเลครับเป็นสิ ติดด้วยดิอวน อืม นี่ครับสาหร่าย อืม โอ้โห ระวังนิด สาหร่ายนะครับ นี่ครับ สาหร่ายเอาไปทำน้ำพริกได้นะครับ สาหร่ายทะเล อืม เหลือน้อยแล้วครับแต่ว่า นะครับ กินได้นะครับ นอน นิดเดียว ลองดู สาหร่าย สาหร่ายทะเลครับ เอฟ ซี โอ้ไม่ใช่ อุหมัง ตายแล้วนี่ตัวใหญ่เลยนะครับแต่ว่าตายแล้วนะครับ ปากอยู่นะนี่มันนอนอยู่นี่ โอ้โหมันนอนอยู่นะครับ เจออีกแล้ว หมาแล้วครับหมาแล้ว หมาแล้วครับ เอฟ ซี หกเจ็ดตัวแปดเก้าตัวแล้วครับ ตัวแล้ว เอฟ ซี ได้ชมแล้วครับ ไม่ ไม่มาเปล่าเลยครับ เอฟ ซี ไม่ได้มาเปล่าแล้ว ได้หอยกลับไปด้วย ได้ทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมด้วยนะครับบรรยากาศ สุดฟินเลยครับนะครับชาวบ้านก็จะมาวางกัดกันอยู่นะครับ มันจะมาวางกัด มากันหลายคนนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าคนนะครับ ก็จะพารถกระบะมาจอดอยู่ริมรูขอบน้ำ ที่ขอบ ที่ริมชายหาดนะครับแต่ผมขับรถลงมานะครับลงมาในทะเล ขับจอดอยู่นะครับ แมงกะพรุนนะครับ แมงกะพรุนไฟนะครับนี่ มันจะมาสามารถโอ้โหหุบได้นะครับนะครับมันจะ หลุบเข้าไปเลยครับ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ แล้วก็
นั่นแหละไปตายเร็วๆมันแบบมันแตกเลย
โอ้โหตายเลยเลย โอ้อยู่นี่
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
เอออาม่าตายเอ็ถ้าเดินเดินไม่เดินไปไหนเดินตามตรงนี้หรอกอ่ะ
มันเดี๋ยวอยู่ตรงนี้หรอกมันรออยู่แบบนั้นเลยเลย
อ๋อนั่นน่ะ มาคนตั้งบนบงมันนี่ห้ารอบกี่คำเลยผมอ่ะแป๊บเดียวก็รอบเลยนี่
โอ้หัวเลยพี่
เจอแล้วนะครับเจอนี่ อ่า ได้มือนะครับวันนี้ได้มือแล้วครับ ไม่ฟาวแล้วตะกี้ก็เจอทีมานนะครับเจอ ยังญาตินะครับแฟนยังญาติก็มาหา หอยหลักไก่อยู่ก็แกลงไปกัดอวน แต่แฟนแก กำลังหาหอยหาตักปูอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็เดี๋ยวเดินหาสักพักนะครับอีกไม่นานก็จะได้เดินทางกลับครับเพราะค่ำไม่ได้พาไฟไฟมานะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวเดินสักรอบหนึ่ง เจออีกแล้วนะครับนี่ โอ้โหวันนี้ไม่ฟาวแล้วไม่ อืมอีกแล้วนะครับ หอยหลักไก่มันจะยิ่งคำๆอย่างนี้ด้วยนะครับมันจะ ขึ้นมาเลยนะครับ เอฟ ซี แบบมันนอนลายลายตัวลายตัวใหญ่นะครับที่นี่ครับ หอยใหญ่นะครับ เฮ้ยตัวอะไร เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเกล็ดมัน ลงเบลอเลยนะครับโอ้โหเจ้า ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ ตอนนี้ผมเดินมาได้สักพักแล้วครับ เอฟ ซี ก็ นะครับ ตะวันก็ใกล้จะตกดินแล้วครับไฟไม่มีครับอีกไม่นานจะได้เดินทางกลับนะครับได้ประมาณก็สิบตัวครับเดี๋ยวไปต้มซีฟู้ดนะครับทำน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เอฟ ซี ก็อีกไม่นานจะได้เดินทางกลับนะครับ ก็วันนี้มาทำคลิปให้ เอฟ ซี ได้ชมครับ ว่างๆบางที ไม่ที่ไปไหนครับมานั่งดูคลิปเล่นๆนะครับชมบรรยากาศแบบชิลๆริมชายหาดนะครับ เอฟ ซี นี่ ที่อาจจำรานครับตัวตัวประมาณนี้นะครับแต่ว่าที่ของบ้านเรานะครับนี่ มันประมาณนี้เลยครับ เอฟ ซี นี่ครับ ใหญ่มากนะครับที่หาดหัวหินนะครับ นี่มันอยู่ประมาณนี้นะครับหอย ที่หาดสำราญก็ตัวเล็กขนาดนี้นะครับก็เนี่ยครับที่บ้านเราก็อยู่ประมาณนี้ตัวใหญ่เลยนะครับ เอฟ ซี โอ้โห นี่ครับได้ก็พอประมาณ พอประมาณได้เดินทางกลับนะครับเพราะว่าค่ำมืดแล้วครับ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวไม่มีไฟเดี๋ยวได้เดี๋ยวเดินทางกลับเพราะไฟรถก็ไม่มีครับ เอฟ ซี ครับไปท่านผู้ชมรถจอดนู่นพอได้เดินครับ โอ้โหเป็นกิโลครับถ้าเกิดเราไม่พารถมานะครับนอกจากบ้านเขาจะมาวางกัดครับเขาลาก ลากปลากันอยู่นะครับ อีกแล้ว โอ้นี่ครับหอยมันจะนอนมันจะคลานขึ้นมานะครับนี่นี่ครับ โอ้ หอยเจดียักษ์นะครับตัวใหญ่โตเลยนะครับ เอฟ ซี นี่ ตอนนี้เดินมาถึงรถแล้วครับ นะครับรถจอดอยู่นี่นะครับ ครับเดินมาถึงรถก็ค่ำพอดีครับ เอฟ ซี ไข่รถไม่มีด้วยนะครับได้ก็ประมาณเอาไปต้มซีฟู้ดนะครับเอาทำเอาไปต้มน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เอฟ ซี โอเคถึงรถเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้ โห อืม บ้านก็มาหาหอยมาหาปลาวางกัดกัน <laughs> ไม่ได้เลยนะโอเคนึกว่าแย่ปลาตุกวางกัดนะครับโอ้โหก็เดินลากกันมาจากนู้นเลยครับ เอฟ ซี ก็มาลากมาจาก ทะเลนะครับไม่ได้ของเงินบอกว่าวันนี้ได้ไม่เยอะนะครับดูนะครับรถก็จอดนู่นนะครับ โอเคค่ำมืดแล้วครับได้เดินทางกลับเลยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับขอบคุณที่รับชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็เจอกันที่บ้านต้มหอยเอาไปทำจิ้มซีฟู้ดนะครับ เอฟ ซี